เธอจะเป็นใครนั้นเธอจงพราวพราวพราว
ค่ะ Proud Society วันนี้นะคะ เราจะมาพูดถึงเรื่องสังคมค่ะ
สังคมทำไมอ่ะ
เดี๋ยวนะ ตอนแรกบอกคุณผู้ชมไปว่าคุณผู้หญิงเนี่ยห้ามพลาดเพราะว่ามีเรื่องเด็ด
อืม
แล้วจะให้สังคม
ประเด็นร้อน สังคมเลยเหรอพี่เปิ้ล
เครียดมาก
เครียดเรื่องอะไรอ่ะ
คืนนี้เครียดสุดๆเลย
ฮะ
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวช่วงนี้มันเครียดหรืออะไรเครียด
เครียดพี่
ทำไมอ่ะ
ล้อเล่น
อ่ะมีอะไรมานำเสนอ
เอานี่ก่อนขอถามคนนี้ก่อนดีกว่า นุ่น รู้ไหมว่าตอนนี้สังคมมันกว้างใหญ่ขนาดไหนแล้ว
ขา ถ้านุ่นคุ้นๆคำว่าสังคมเนี่ยส่วนมากจะเป็นโลกสังคมออนไลน์
ตอบถูกเป๊ะเลย กว้างที่สุดคือออนไลน์
โซเชียลเน็ตเวิร์กได้เปลี่ยนแปลงโลกไปอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน ทำให้วิถีชีวิตผู้คนเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง คนเคยรู้จักกลับมาพบกัน คนไม่รู้จักได้มารักกัน และอีกนับล้านสามารถสื่อสารได้อย่างสะดวกรวดเร็ว ทำให้เกิดไลฟ์สไตล์ที่เปลี่ยนไป ผู้คนแชร์เรื่องราวส่วนตัวอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน บอกที่ที่จะไป บอกสิ่งที่จะทำ โชว์รูปส่วนตัวและสิ่งที่สนใจ เกิดเป็นสังคมใหม่บนโลกออนไลน์ ที่ขยายวงกว้างขึ้นอย่างไม่มีขอบเขต พันล้านคนคือจำนวนของผู้ที่ใช้ Facebook ทั่วโลก 19 ล้านคนคือจำนวนของผู้ใช้ Facebook ในประเทศไทย และอันดับหนึ่งของเมืองที่มีผู้ใช้ Facebook มากที่สุดก็คือ กรุงเทพมหานคร
ที่พี่หันมาทางนุ่นเพราะอะไรมาเพราะรู้ว่านุ่นน่ะไม่ค่อย เล่นพวกอะไรที่เกี่ยวกับโซเชียลเน็ตเวิร์ก
เล่นไหม เล่นไหม
มีค่ะ
มีอะไรบ้าง
<laughs> อายจัง
อ่ะ
<laughs> มี Facebook
อ่ะ
มี Account
เล่นกับใครอ่ะ
อ่ะ
ไม่เล่นกับใครเลย
เห็นไหม
นี่เขากำลังจะพูดถึงเรื่องสังคมออนไลน์
สาวคนนี้เขาไม่ได้ใครแต่เดี๋ยว
แต่เดี๋ยวอุบไปก่อนไว้ทำไม
สู้คนนี้ไม่ได้
อ่ะจริงจริง
คนไหนล่ะมีใครเหรอเอ้า
พี่ตั๊กแหละ
พี่ตั๊กนั่นแหละได้ข่าวว่าเป็น
เดี๋ยวกำลังจะถามว่าเล่นไหมใช่ไหม ต้องเล่าให้ฟังก่อนรุ่นพี่เนี่ยนะพิมพ์ดีด
โอ้ยพี่ <laughs> เดี๋ยว อันนี้เท้าความ
เดี๋ยวรู้จักพิมพ์ดีดเปล่าเนี่ย
รู้จ
เดี๋ยวั
รู้จัก
ก
ต้องย้อนกลับไปเล่าว่าพิมพ์ดีดอยากจะคุยกับแฟนก็ส่งจดหมายล่ายาว
อืม
แล้วก็โทรศัพท์สมัยที่พี่จีบกับสามีพี่เนี่ยนะ
อ่า
เชื่อไหมว่าตี 2ไม่นอนมันไม่ไปอยู่ตามผับหรอก
อ่า
โทรศัพท์แล้วก็เลื้อยเอื่อยอยู่ตามห้องรับแขกแม่ก็บอกเมื่อไหร่จะนอนก็เอื่อยต้องใช้โทรศัพท์บ้าน
อ่า ค่ะ
นั่นแหละคือการติดต่อมันไม่มีพวกอะไรนะคอมเคิมอะไรอินเทอร์เน็ตไม่มี
อืม
นั่นคือการติดต่อสมัยนั้นเพราะฉะนั้นกำลังจะบอกว่าสมัยนี้ จากไม่เป็นเลยต้องเป็น
อืม
เพราะว่าเราทำธุรกิจยูล่า
เอาละ
เอาละเอาหน่อยนะหน่อยจะตัด
พอหน่อยเถอะที่หันมาทาง
ทำธุรกิจใช่
คุณมายุราเพราะว่าสังคมออนไลน์ปัจจุบันเนี่ยไม่ได้ว่าให้ติดต่อสื่อสารกันปกติสามารถทำธุรกิจได้
ทำธุรกิจได้
และเธอคนนี้ก็เป็นหนึ่งในนักธุรกิจที่กำลังทำสิ่งนี้อยู่เดี๋ยวลองยกตัวอย่าง
ใช่ ตอนแรกเนี่ยพี่ก็มีเด็กทีมงานนั่งเนี่ยเขาก็บอกว่าเดี๋ยวจะส่งเมลหาคุณตั๊กพี่บอก อายอ่ะ
อืม
ไม่กล้าบอกใช่ป่ะ
ไม่กล้าบอกว่าโอเคโอเคเดี๋ยวส่งไปที่บ้านนะเดี๋ยวเขาให้ลูกอ่านลูกดูเมลนะเอ๊ะมันหนักๆขึ้นเรามีความรู้สึกว่าเขาเป็นเด็กรุ่นใหม่เนี่ย
อ๋อ
อืม
นะพวกเด็กพนักงานเขาก็จะแบบคล้ายๆว่าเอ๊ะทำไมเราถึงไม่สนใจไม่อะไรเลย ตอนหลังก็เริ่มฝึกลูกเนี่ยจะสอน
อ่ะ
ฝึกตอนนี้ก็ติด
อืม
ติดแล้วก็เป็นเป็นแล้วก็ติดอยู่แถวนั้นแหละ
จะบอกว่าติดอย่างหนัก
จริงๆจำเป็นมาก
คุณผู้ชมคะจะหาว่าเราเมาส์พี่สาว
อ่า ไม่ได้
ติดจริง
ติด
เอาไว้
มี
จริง
หลักฐานมี
ทำงาน
ขอเศษหน่อยไหนๆที่เป็นของที่ประจำกายที่ไม่สามารถขาด
หลักฐาน
ไหน
ได้ขอหน่อยได้ไหมคะ
อ๋อมี
แอบเอามาเลยนะ
สิ่งนี้
<laughs> อันนี้เดี๋ยวนี้เขามีอันนี้เขา
เดี๋ยวก่อนนะ
ค่ะ
พี่ขอบอกนุ่นนิดนึงนะว่า
เรียก iPad
ว่า
พี่ตั๊กเป็นตัวอย่างที่ดี
ว่า ดีไหม
ของคนปัจจุบันซึ่งเอาอันนี้เราพูดในแง่ของอายุด้วย มันไม่ใช่พี่ตั๊กยังสาวสวยอ้ยู่
เฮ ย
นุ่นต้องมองนะว่าสมัยใหม่เนี่ยรุ่นใหม่เนี่ยเรื่องสังคมออนไลน์เป็นเรื่องปกติ
ค่ะ
ปกติ
รุ่นอย่างพวกเราเนี่ยจริงเราก็เรียนรู้ไปกับเขาด้วยแต่รุ่นพี่ตั๊กเนี่ย เป็นพี่นับถือนะ พี่ตั๊กโชว์เลยค่ะ
โธ่เดี๋ยวเล่าให้ฟัง
นุ่นจะต้องด้วยไม่ได้นะนุ่นต้องรู้
มัน เริ่มเป็นอันนี้เขาเรียก iPad
ไอ้สาวน่ารักนี่ใครคะ
ไอ้สาวนี่คือลูกนะ
อ่า
นะแล้วเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เริ่มจากเอ๊ะเมลเราจะทำไงเราก็ซื้อ iPad อันนี้มาอันหนึ่งเราก็เล่น Instagram เนี่ยเริ่มจากช่างผมประจำร่างกายดิฉันเนี่ยเขาก็จะสอนว่าพี่เล่นอย่างนี้งี้เพราะเห็นเขาเล่นอยู่
ค่ะ อืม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 
มันดีนี่แล้วก็เริ่มเข้า Instagram
ค่ะ
จาก Instagram ก็เป็น Line
อืม
Line เนี่ยดีมากเลยเพราะ
เอาละ
โอ้โห
เริ่มรู้เลยเห็นไหมเพราะอะไรเพราะสิ่งที่มันได้คืออะไรพี่ไม่มีเรื่องส่วนตัวเพราะพี่ไม่มีกิ๊กพี่ก็ส่งไลน์หาสามีพี่แล้วก็ส่ง
ของจริงไง
หาสามีพี่แล้วก็ส่งไลน์หาสามีพี่
ไลน์อะไร ไม่
ส่งอยู่สามคน
ส่งไลน์สามีบ้างลูกบ้างทำงานบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อ่าค่ะค่ะ
จะเป็นอย่างเงี้ยเนี่ย love you
อันนี้ส่งให้ใครคะ
วันนี้เล่นเทนนิสไหมสามีดิ
สามี
เห็นไหมอ่ะก็ต้องมีอย่างเงี้ยหน่อมแนมเนี่ยไหมก็คุยกันทางเนี้ยนะคะแต่สิ่งที่สำคัญคือมันได้ในเรื่องของการทำงานด้วยพี่ตอบทางไลน์เนี่ย
อ่าอ่า อ่า ค่ะ อืม
กับเด็กพนักงานได้แล้ว IG เนี่ยพี่เพิ่งเริ่มเล่นนะ
ไหนดูสิคะอย่าบอกว่าพี่ตั๊กเริ่มเล่น
อ่า IG ก็คือ Instagram นะคะ
Instagram
พี่ตั๊กนะคะคุณผู้ชมถ่ายภาพตลอด
เนี่ย
อืมอืม
เวลานี่
ถ่ายจุ๊บแต่อย่าลงเยอะนะเดี๋ยวแฟนเขาจะรำคาญ
<laughs> ต้องมีจังหวะ
เขาจะรำคาญอ่ะต้องมีจังหวะนะใช่ไหม
การเล่นต้องมีจังหวะถูกต้อง
วันละรูปเนี่ยมีใครสวยอย่างนี้ไหมล่ะ
นิดนึงนิดนึงนะคะนิดนึง
ก็ต้องบอกแฟนๆหน่อยใช่ไหม่ส่วน
ใช
เราก็เพิ่งเล่นมาไม่นานนี่อันเนี้ยคนนี้คือน้องโป๊ป
อืม
เล่นเป็นพี่สาวน้องชายอย่างเงี้ยเหรอคะ
เราก็ต้องลง อย่าเสียงดัง
คุณแม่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 อ่ะตอนนี้พี่ตั๊กให้ดูตัวอย่างตอนนี้มี Instagram หรือเราเรียกย่อๆว่า
ค่ะ
IG อีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้คือ
ค่ะ
Facebook พี่ตั๊กต้องมีรุ่นต้องมีอยู่แล้วล่ะมีไหม
Facebook
มีนุ่นก็มีค่ะ
พี่ตั๊กมีไหม
ก็มี Facebook ของตัวเองซึ่งเด็กเขาก็เริ่มจากเด็กเขาทำให้
ค่ะ อืม
เราก็บางทีเราก็ไปเช็คใน Facebook คนก็มาถามว่าไอ้นั่นใช้ดีครีมอันนี้ใช้ดี
อ่ะ
พี่ก็กลางคืนพี่ไม่มีอะไรทำ 4-5 ทุ่มนะพี่ก็นั่งตอบตอบจนตาเนี่ย เคยสั้น900กลายเป็นสั้น1,100อ่ะ
เป็นไงล่ะ
เพราะนั่งจ้องอยู่จริงๆมันก็มีข้อดีข้อเสีย
ข้อดีข้อเสียคืออย่างนี้ Facebook เนี่ยจริงๆ เกิดมาก่อน Instagram และรู้ไหมว่าประเทศไทยเนี่ยต้องบอกว่าอันดับที่ 16 ที่เล่น
ของ
Facebook ทั่วโลก
อันดับที่16เหรอ
ประเทศไทย แล้วที่เด็ดกว่านั้นอะไรรู้ไหมคะคนกรุงเทพอันดับหนึ่งเล่น Facebook แต่ Facebook มีข้อดีอย่างของเปิ้ลอย่างเงี้ย Facebook เนี่ยสิ่งที่เปิ้ลเล่นเพราะว่าเปิ้ลได้เจอเพื่อนเก่า คือมัน search หาได้อะจริยดีธรรมวิทย์อะไรเงี้ยเขาจะ search มาอ่ะละมาละเพื่อนก็จะ hello เปิ้ลก็มาจากไหนนี่มันแบบ
โอ้โหมันเก่ามากเลยนะ
ตั้งนานแล้วตั้งนานแล้วอ่ะอย่างพี่อย่างนี้พี่เล่นเพราะอะไร Facebook
Facebook พี่เล่นเรื่องทำงานทั้งนั้นพี่ไม่ค่อยมีเพื่อนหรอก
เล่นทำงาน
ไม่ค่อยยุ่งกับใครหรอก
อ้าว แล้วอย่างนุ่น
ไอ้บอกไหมคะว่า
เดี๋ยวยังไม่ได้ถามเลยทำอะไรมีหรือเปล่า IG
อะไร หนูมีพี่ตั๊ก
จริงเห
มี
มีทุกอย่างแต่ไม่ทำอะไรสักอย่าง
รอ อ๋อเหรอ
คืออย่าง Facebook ค่ะชอบเพราะว่านุ่นจะเป็นไปคลิกไลค์ในแฟนเพจพวกงานดีไซน์
อืม
รู้ไหมคะว่าหนังสือดีไซน์เล่มหนึ่งต่อเดือนเนี่ยนุ่นเสียตังค์เยอะมาก
อืม
อ๋อนี่เขาก็เรื่องงานนะ
แล้วเวลางานดีไซน์ไม่ใช่แค่แบบอัปเดตทีละเดือนทีละเดือนแต่ละประเทศเขาจะอัปเดตเป็นอาทิตย์ต่ออาทิตย์
ค่ะ
การที่เราเข้า Facebook เพื่อที่จะสามารถไปอ่านเพจหน้านั้นๆเนี่ย
อืม
มันคือการเปิดโลกกว้าง
อืม
ตื่นเช้ามานุ่นจะชอบแบบอุ๊ย ประเทศเยอรมันเขาอัปเดตเรื่องนี้อะไรยังไง
โอ้นี่เขาก็ไม่ธรรมดา
อืมอืม
อ๋ออ่านแค่นั้นอ่านฟรีชอบ
หรอก
อ่ะ
<laughs> เน้นของฟรีชอบ
แต่ละคนจุดประสงค์ต่างกัน เพราะว่า Facebook เนี่ยหลาย ๆ คนอย่างดาราบางท่านเซเลบริตี้บางท่าน หรือว่าบางคนที่เป็นบล็อกเกอร์อะไรเงี้ยบางคนมาเล่น Facebook เพราะว่าต้องการโปรโมทของเนี่ยอ่ะ
แต่จริงๆนะบอกตรงๆนะว่าการขายของตอนนี้ทางเว็บไซต์ทาง
อืม
Facebook ขายดีมาก
work work มาก
ไม่น่าเชื่อเลยว่าคนตอนนี้มาทำสื่อทางนี้กันมากเลยมันเห็นไหมมันก็ได้ประโยชน์อีกแบบหนึ่ง
ใช่ ได้ประโยชน์มากแล้วก็ตัว IG เองก็เหมือนกัน ดาราหลาย ๆ คนก็ อัพของอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็จริง ๆ เดี๋ยวนี้ IG กับ Facebook เนี่ยเขาลิงก์กันแล้วด้วย อีกอันหนึ่งรู้ไหมว่า Facebook เนี่ยข้อดีที่เปิ้ลบอกว่าเจอเพื่อนเนี่ย คนใกล้ตัวล่าสุดเนี่ย เจอทั้งครอบครัว พี่ตุ้มผุษชาโทนวนิก โพสต์บน Facebook ตอนนี้รวบรวมได้เป็นร้อย
คือใน Facebook เนี่ยมันมีฟังก์ชันอยู่ตัวหนึ่งคือให้ตามหาเพื่อนๆได้นะคะ ก็เลยลองตามหาโดยการพิมพ์นามสกุลตัวเองนะคะ เพราะว่าอยากรู้ว่าเอ๊ะเรามีญาติอยู่ที่ไหนบ้าง ก็ปรากฏว่ามีญาติที่นามสกุลโทนวนิกเนี่ยขึ้นมาประมาณ 20-30 คน ก็ได้มีการพูดคุยกันนะคะ บางคนก็เคยรู้จักอยู่แล้ว ก็ได้เป็นการสนิทสนมทักทายกัน แต่บางคนที่ได้ไม่รู้จักก็จะเป็นการพูดคุยว่าสวัสดีค่ะพี่ตุ้มนะคะ เราต้องเป็นญาติกันแน่ๆเลย หลังจากนั้นก็เลยทำให้พวกเราเนี่ย ได้พูดคุยกันเป็นกลุ่มใน Facebook นะคะ แล้วก็ได้ถามว่านั่นเป็นลูกใครเป็นหลานใคร แล้วก็เลยทำให้เราได้มีโอกาสพบปะนัดกันนะคะ แล้วก็ปาร์ตี้กันเจอกันนะคะ จนล่าสุดเนี่ยค่ะนะคะ เราก็นัดกันว่า นามสกุลของเราครบ 100 ปี ในวันที่ 5 กรกฎาคม 2556 นี้ เรามาเจอกันอีกทีหนึ่งไหม อันนี้ก็ต้องบอกว่าขอขอบคุณ Facebook จริง ๆ ที่ทำให้เรามีโอกาสได้เจอญาติๆของเรา 200-300 คนค่ะ
ไอ้โซเชียลเน็ตเวิร์กพี่ว่ามันต้องใช้ให้เป็นประโยชน์
ใช่
นะคะมันถึงจะได้ประโยชน์
และอยากรู้ไหมว่า แฟนเพจใน Facebook เนี่ยที่คนไทยสนใจที่สุดเนี่ยคือเรื่องอะไร
โหอันนี้ไม่ยาก
อยากรู้อะไร
ดารา
ดาราเหรออะไร
ไม่ใช่ค่ะเดี๋ยวจะบอกช่วงหน้าแล้วพบกันค่ะ
ค่ะ
เอ้า
ฮะ
ก็จงพราว
เอ้า ต้องมาอยากกำลังไม่อยาก
พราวสักดาวมันดังดวงดาวที่สงคราม ก็จงพราวพราวสักดาวมันดังดวงดาวที่สงคราม
สนับสนุนโดย บริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่น นกเหยี่ยวฟอลคอน
ท้องนภา
ไทยประกันชีวิต
โอ้พราวพราวสักดาวมันดังดวงดาวที่สงคราม
Facebook Fanpage คือพื้นที่รวมตัวกันของคนที่มีความสนใจที่เหมือนกัน การทำงานของหน้าเพจนั้นจะคล้ายกับเว็บบอร์ด ที่สามารถเข้าไปพูดคุยแสดงความคิดเห็น แชร์รูปภาพ คลิปวิดีโอ และสร้างประเด็นในการสนทนาได้อย่างต่อเนื่อง ผู้ที่ใช้ Facebook จะต้องเข้าไปกดไลค์แฟนเพจที่ตัวเองชื่นชอบ และติดตามข่าวสารจากเพจนั้นอยู่เรื่อยๆ เพจที่ได้รับความนิยมมักจะเป็นของศิลปิน ดารา ค่ายเพลง และค่ายหนังต่างๆ แต่ที่มาแรงแซงโค้งก็คือปรากฏการณ์ของเพจคนทั่วไปที่ดังขึ้นมาเพียงแค่ข้ามคืน เพราะนำเสนอเนื้อหาที่เป็นเอกลักษณ์ แต่ที่สุดของแฟนเพจที่มีคนกดไลค์มากที่สุดคืออะไร คุณอาจจะคาดไม่ถึง
พี่เปิ้ลเปิดมาเมื่อกี้อ่ะ
มาทิ้งค้างไว้อย่างนี้ได้ยังไง
เป็นคนแบบนี้อ่ะเป็นคนแบบนี้อ่ะ
เออ เป็นคนแบบไหนอ่ะ
แต่มีสามีแล้วนะ เป็นไงล่ะ
<laughs> เดี๋ยวก่อนยังไงยังไงตกลงยังไงเออ
<laughs> คนละเรื่องเลย อ่ะแฟนเพจที่คนไทยชอบที่สุดเนี่ยเดามาใหม่ให้อีกรอบหนึ่งอ่ะ
ใช่ดาราแล้วอะไรอ่ะ
เดี๋ยวนี้พี่ตั๊กเขาก็เรียกว่าเป็นเน็ตไอดอลเดี๋ยวนี้สังคมออนไลน์ค่ะพี่ตั๊กใครที่มีจุดเด่น ที่ present ความเป็นตัวตนความเป็นตัวเองได้แบบได้ชัดเจนเนี่ยแล้วก็ทำแฟนเพจไว้
อ่ะใช่
อ่า
ถ่ายรูปหรือว่าแสดงทัศนคติอะไรเงี้ยจะมีคนเข้าไปกดไลค์
อ่ะเช่นสมมติ
อ่ะอย่างคนนี้อ่ะ
คนนี้ที่ต้องบอกว่าต้องเป็นคนนี้แน่เลยพี่เปิ้ล แม่บ้านมีหนวด
ไหน
ดังนะ
นี่
อ๋อโอ
นะคะ
นี่ไง
้
ไม่ธรรมดา
เขาบอกว่าเรียนถ่ายภาพมาแล้วก็รู้ว่าองค์ประกอบของภาพที่จะ compose สวยหรือว่าใช้สียังไงให้เด่น
จะทำยังไง
ใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อ้าว
เดาอีกหน่อยอีกหน่อย
แฟนเพจเหรอยากอ่ะ
บอกเหอะ
ใบ้มันตั้งแต่ต้นแล้วมีสามีแล้วอ่ะแปลว่าก็ต้องมีคู่
อ๋อหมายถึงเรื่องคู่ใช่ไหม
คนไทยเนี่ยให้ความสนใจเรื่องการมีคู่มากๆหาคู่จับ
หมายถึงเขาไม่มีคู่ใช่ไหมเขาเลยไปหาคู่เหรอ
คู่ ใช่แล้ว
สมัยเมื่อกี้แม่บ้านมีหนวดใช่ไหม
อันดับหนึ่ง ค่ะ
สมัยก่อนลุงหนวด เรื่องจริงเอ้าเธอเกิดไม่ทันเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ตั๊กชะคุณมากคุณมาก
จริงๆเปิดหนังสือพิมพ์เอ๊ะถ้าจำไม่ผิดไทยรัฐเดนิวเนี่ย แล้วก็เขาก็จะหาคู่แล้วเขาก็จะคาดตาไว้ ชื่อนี้ทำงานนี้ต้องการหาคู่ลักษณะนี้ แต่เขาจะไม่เห็นหน้าชัด คอลัมน์ลุงหนวด
เดี๋ยวหนูว่าทันมาลัยไทยรัฐ
อารมณ์เนี้ยแหละลุงหนวดอะไรเนี่ย
ใช่ใช่ที่แบบคาดหน้าแล้วก็เขียนประวัติเป็นคนที่นี่ค่ะอายุเท่านี้
คาดหน้า
พอเดี๋ยวนี้หาบน Facebook เลยแฟนเพจเนื้อคู่อย่างเงี้ย
เลื้อยไปถึงนี่เลยเหรอ อืม
มีคนตามถึง2 ล้านคนเชื่อไหมล่ะ
ตามเขาเหรอ
นี่คนไทยขาดคู่ขนาดนี้เลยเหรอ
ตามเขาหาคู่
เออ
ไม่คือบางคนอาจจะบอกว่าแหมใน Facebook จะรู้นิสัยใจคอได้ยังไง
ใช่
เปิ้ลขอพูดตรงๆเลยนะคะ
ว่า
การมีคู่อัตราเสี่ยงเท่ากันหมดน่ะ จริงก็ป่ะพี่
โอ้ยแต่ใน
เรา
Facebook พี่ว่าเสี่ยงกว่า
อ่ะ
ในเนี่ยไอ้แฟนเพจอะไรพวกนี้เสี่ยงกว่า
อ่ะ อ่ะ ก็ใช่ ตรงที่ว่าเราไม่รู้ว่าเขาดูเป็นอย่างนี้จริงหรือเปล่าอ่ะ
ดูเป็นอย่างนี้จริงเปล่าใช่ไหม
เขย่าเขย่านั่นเนี่ยเขย่าทำไม
รู้ไหมว่าหนึ่งรูปค่ะคุณผู้ชมกว่าจะได้โพสต์ลงนุ่นเห็นเพื่อน
อ่ะ อืม
ใช้แอปพลิเคชันประมาณ3อันสมมติว่านุ่นถ่ายมาวันนี้สิวปูด
อ่ะ
นุ่นก็เข้าแอปหนึ่งที่ถ่ายเสร็จแล้วก็ลบสิวอีกแอปหนึ่งก็ทำหน้าตอบและอีกแอปหนึ่งก็แบบเพิ่มความ
อ่ะ
โอ้ย
ขาว
แต่ขอโทษของดิฉันเนี่ยไม่แต่งค่ะ
อ่ะ
โอ้
สิวเสียวไว้เรื่องจริงเอาว่าเอาแค่แสงให้มันมี
นิดๆหน่อยๆนัวนัว
ขึ้นมาขาวหน่อยแต่ว่าแบบโอ้ทำไม่เป็นเลยเดี๋ยวไปสอนหน่อยดิ
หนูก็ไม่เป็นเพื่อนทำให้ดูถึงบอกว่าจริงๆแล้วถ้าเราเห็นรูปคนใน
อ๋อเหรอ
Facebook หรือในพวกโซเชียล
อืม
อย่าไปเชื่อ
เน็ตเวิร์กเนี่ย บางทีมันไม่จริงใครจะสวยเหมือนพี่ตั๊กล่ะ
แหมนะจริงอย่างตัวอย่างเพื่อนเปิ้ลเนี่ยเขาไม่ได้เข้าแฟนเพจที่เป็นเนื้อคู่แต่ยกตัวอย่างนะคะรู้จักกันเพราะว่าไปเข้า Facebook ของเพื่อน
อ๋อ
และไปเจอเพื่อนคนนี้ก็เริ่มแชทกันพอเริ่มแชทกันก็มาเจอกัน จริง ๆ แล้วเนี่ยเราก็ต้องใช้วิจารณญาณส่วนตัวว่าการที่คุณไปแชทกับอีกคนหนึ่งเนี่ยหรือว่าติดต่อกันเนี่ยคุณรู้จักมาพักหนึ่งเดือน2 เดือน คุณน่าจะจับได้แล้วเราว่าเขานิสัยยังไง เพื่อนของเปิ้ลเนี่ยไปนัดเจอกันที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง
โอ้โห
หลังจากที่แล้วไง
นี่เหมือนในหนังเลยนะ
เพื่อนก็ตื่นเต้นมาก เพื่อนเป็นผู้หญิง แล้วไปเจอเพื่อนบอกว่าไปดูไปเจอเนี่ยมันก็ไปก็ไม่เสียหาย ก็ไปหลบอยู่ตรงมุมนั่นแหละ
อ้าว
ไปหลบตรงมุม
คือไม่
เดี๋ยวผู้หญิงหลบใช่ไหม
ผู้หญิงหลบ
แล้วหลบทำไมอ่ะ
หลบเพราะว่าไม่รู้ผู้ชายหล่อจริงหรือเปล่าเขามีวิธีการนัดก็เหมือนกันนัดเหมือนลุงหนวดของพี่นั่นแหละ
แล้วไงแล้วทำไมยังไม่มั่นใจ เอ อ
เขาคุยกันบอกว่าอ่ะเดี๋ยววันนี้นะคะนุ่นเนี่ย ก็จะไปเจอคุณหนวด
เออ
ที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งคุณหนวดติดดอกกุหลาบขาวมาเลยนะคะ
อ๋อสมมติอ่ะ
เขาทำเพื่อนเปิ้ลเนี่ยไปหลบอยู่มุมห้องเลยเห็นปุ๊บ
แล้วไง ขอดูก่อนขอดูก่อน
แต่ผู้ชายคนนั้นไม่หล่อ
อ๋อก็เลยกลับ
แล้วทำไง
มันผิดรูปเขาไม่เจอ
บ้านเงี้ยเหรอ
จริงๆน่าสงสารมากเลยอ่ะ
ใจร้ายอ่ะ
ขำจริงๆ
สงสาร ไม่จริงๆมัน
สงสารผู้ชายใช่ไหม
สงสารผู้ชาย แต่ว่าคือจริง ๆ มันก็เป็นความเสี่ยง
เป็นเรื่องปกติ
เป็นเรื่องปกติ
ก็อยากไม่หล่ออ่ะ
อ่ะ อ่ะนี่แหละค่ะสาม
พี่ตาเดียว ไม่ใช่ความผิดเขานะ
ไม่แต่ของนี้นะต้องใช้วิจารณญาณเพราะอะไรไหมการใช้3แอป
ใช่
มันก็ผิดประเด็นอยู่แล้ว
เออไม่ต้องแอป
อ๋อเพราะว่าถ้า
ใช่ไหม
เอิบแหละ
เกิดใช้3แอปตั้งแต่แรกทำให้เราคาดหวังว่าเขาจะหล่อมาก
ถูก
ใช่ อันนี้ก็ผิดประเด็น อีกอย่างหนึ่งอ่ะก็ต้องมองในแง่อ่ะถ้าเป็นข้อเสียเนี่ยมันเป็นดาบสองคมทำอะไรไปคนก็จะรู้หมดเอาอย่างง่ายๆเนี่ยล่าสุดจริงๆสามีเนี่ยมีสาวมาชอบเพราะ Facebook
อ๋อเหรอ
ยังไงคะ
แก้ตัวยังไง
คือเขาก็จะเอาเรื่องว่าสามีของพี่เนี่ยของเปิ้ลเนี่ยไปโพสต์ว่าเป็นแฟนของเขา
เอา
อุ้ย
แล้วก็มีเพื่อนมาบอกว่าเนี่ยตอนเปิ้ลเดินทางไปถ่าย Proud Around the World เนี่ยสามีออกไปเดทกับสาวคนนี้
อุ้ย
แต่ด้วยการที่เรารู้ว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงอันนี้ก็คือมันเป็นดาบสองคมไงคะว่า
อืม
ในการที่ว่าเอ๊ะการที่จะเล่นพวกนี้เนี่ยเราก็ต้องรู้ด้วยนะว่าจะเลือกที่จะให้คนที่รู้จักเราเป็นคนที่เรารู้จักเขาหรือเปล่าหรือว่าจะเลือกคนที่ เราไม่รู้จักเลยอันนี้ก็ต้องระวังด้วยเหมือนกัน
เอ๊ะอย่างนี้เราควรจะกลับไปดูคนของเราไหม
พี่ตั๊กเดี๋ยวอย่าไปบิ้วอย่างนั้นอย่าไปบิ้วอย่างนั้น
พี่คะเรามองในแง่ดีคืออย่างในแง่ของเปิ้ลเนี่ยคือฟังแล้วเราไม่
ไม่ดี ในแง่ไม่ดี
แปลว่าเขาก็ชื่นชมในสามีเราเราก็ต้องใช้วิจารณญาณว่าเราไม่เอาเรื่องพวกนี้มาให้ทะเลาะกันไง
อ่า
นี่คิดบวกแบบดีเจพี่อ้อยมากเลย
ดิฉัน
เออใช่
นะ
คิดบวกค่ะดิฉันคิดบวก
ไหม อืม <laughs> เออ
ดิฉันคิดบวกค่ะไม่ได้
แต่จริงๆเรื่องในแง่ของดาบสองคมค่ะเห็นด้วยเพราะว่ามักจะมีข่าวตามหน้าหนังสือพิมพ์ว่าเด็กวัยรุ่นบางคนก็จะถูกล่อลวงแชทตาม Facebook นี่แหละแล้วก็ถูกไปทำไม่ดีไม่ร้ายหรือว่ามันจะเลยเถิดขนาดนั้น
อืม ใช่ ใช่
โอ้โห
อันตรายถึงชีวิตซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลคุณมันต้องอยู่กับวิจารณญาณ
ใช่ใช่อันนี้สำคัญ
มาก มาก
ใช่
มากโดยเฉพาะเด็กๆเนาะ
ค่ะ
ค่ะมีอีกเรื่องหนึ่ง
ฮะ
อันนี้ใครจะไปคิดคะที่สหรัฐอเมริกาค่ะ
อืม
อ๋อ
เกิดอุบัติเหตุพี่ตั๊กมากกว่าเมาและขับอีกนะ
อืม
คือแชทไป
แชทใน Facebook หรือว่าแชท BB แชทอะไรอย่างเงี้ยในโทรศัพท์
อืม
แล้วไง
เกิดอุบัติเหตุ
ข
3,000 กว่าครั้งต่อปี
ณะอะไร
ขณะขับรถ
อ๋อ
นั่นแหละ
อ๋อเอ้าแล้วติดอันดับเลยเหรอติดอันดับเลยเหรอ
นู่นก็สารภาพนะ ใช่เข้าใจเคยเป็นเวลาแบบบางที
อืม
message มาตอนขับรถ
ไม่
เราไม่ได้แชทแต่เราหยิบมาอ่านมันก็คือการเสียสมาธิใน
ซึ่งกำลังขับ
อืม
การขับรถ
รถอยู่โอ้ไม่ได้อันนี้ซึ่งจริงๆเรามีกฎหมายเรื่องของการโทรใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
อันนี้ก็เข้าข่ายจะหนักกว่าอีกเพราะว่าก้มลง
หนักกว่า
ใช่
ไปดู
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีการรณรงค์เข้ามาที่นี่เลยค่ะ www.facebook.com/passiontoproud และมาคลิกไลค์มาช่วยกันรณรงค์ขับอย่างเดียวเดี๋ยวค่อยแชทค่ะ
อุ้ยดีจัง
อุ้ย
ขับอย่างเดียวเดี๋ยวค่อยแชทแล้วมากดไลค์ใช่ไหม
ไลค์เสร็จปุ๊บเรามีของรางวัลให้ด้วย
อ๋อ
อ๋อเหมือนว่าทำสัญญาใจร่วมกันว่าเราจะขับรถอย่างด้วยความปลอดภัย
สัญญาใจ
ขับอย่างเดียว
ไม่แชท อ๋อ
เดี๋ยวค่อยแชท
เพราะฉะนั้นต่อจากนี้ไปเราทั้ง3คนจะขับรถโดยไม่แชทค่ะ
สัญญาค่ะสัญญา
ไม่แชทไม่แชทตั้งนานแล้ว
นุ่นผิดไปแล้วนุ่นสัญญาค่ะ
นะขับอย่างเดียวเดี๋ยวค่อยแชทแหมชอบคำนี้มากเลยมากดไลค์กันเยอะๆนะสนใจลุงหนวดป่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวนะ
ถ้าสนใจ
ขออนุญาต
พี่
เดี๋ยวจะ
เข้า Facebook ดี
ตั๊ก
หามาให้อ่าน
กว่าพี่
พี่ตั๊กกับพี่เปิ้ลเนี่ยไม่ทันแล้ว
อ๋อ
เออลืมไป
เหลือน้องนุ่น
ควรจะ
ถ้าเกิดเปิดมาแล้วเจอหน้าศิรพันธ์
แต่ว่าค่าตาอยู่
ค่ะ
<laughs> ค่าตาอยู่นะ
ใครเนี่ยคุ้นๆจริง
ล้อเล่นล้อเล่นค่ะ
นะ อ่ะป้าจะไปนอนแล้วส่งคุณผู้ชมเข้านอนด้วยแล้วก็อย่าลืมนะคะกับโครงการดีๆที่เรานำมาฝากนะคะก็หวังว่าวันนี้นะคะตลอดรายการของเราคงจะได้ประโยชน์กับคุณผู้ชมมากมายเลยส่งคุณผู้ชมเข้านอนแล้วล่ะแล้ววันศุกร์หน้ากลับมาพบกันใหม่กับ Proud Night ค่ะลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พราวพราวท้องนภา
มูลนิธิโรคมะเร็งโรงพยาบาลศิริราชจัดคอนเสิร์ตการกุศลศิริราชสุขสันต์ปันสุขในวันเสาร์ที่ 20 กรกฎาคมนี้ณห้องประชุมราชปนัดดาสิรินธรโรงพยาบาลศิริราชรอบบ่าย 2 โมงและ 1 ทุ่มรายได้สมทบทุนมูลนิธิโรคมะเร็งโดยไม่หักค่าใช้จ่าย
ทุกอย่างเนี่ย มันไม่แน่นอน อย่าเชื่อมั่นในตัวเองจนเกินไป และให้เตรียมพร้อมรับกับความเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ